คุณเคยขยี้ตาตอนจับพริกเปล่า ผมเคย สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ไม่ใช่เรื่องรูบิก หรือกันดั้มนะครับ เรื่องที่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะเคย อื่นเลยผมหายไปไหนหลังจากทำให้ช่องนี้ร้างนะครับ เป็นเดือนเลย คือผมไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันนะ นอนคิดนั่งคิดก็คิดไม่ออก ก็เลยหันไปเล่น TikTok แทน โอเค เข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับ ก่อนที่จะกลายเป็นคลิปอะไรไม่รู้ คุณเคยสับพริกอยู่ดีๆ ก็คันตา แล้วตอนนั้นน่ะ คุณเอามือไปขยี้ตาเฉยเลย แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรล่ะ ก็แสบตาดิถามได้ อ้า แสบ มันแสบมาก มันแสบเหมือนไฟเผาตา ตอนนั้นผมก็เลยรีบเอาน้ำมาล้างตาโดยด่วน มันแสบมาก แต่ผมไม่รู้หรอกนะว่าวิธีการรักษาที่แท้จริงมันเป็นยังไงนะ แสบขนาดไหนเหรอ แสบเหมือนว่าคุณจ้องดวงอาทิตย์ทั้งวันอะ โดยไม่กระพริบตาไอเออไอ้นั่นก็เกินไปนะ ไม่ก็น้ำเข้าตานะ แต่แสบกว่านั้นเป็นพันเท่า แล้วอยู่นานด้วย โอเคแค่นี้แหละ หลายคนคงแบบ อ้าพี่พี่ ทำไมคลิปนี้มันจบเร็วจัง ใช่ครับ ทุกคน จบแล้ว เอาล่ะทุกคน ผมก็แค่ไม่อยากให้ช่องนี้มันร้างเฉยๆน่ะ ก็เลยลงคลิปนี้ขึ้นมา แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะกันนะครับ ถ้าผู้ติดตามผมครบ หนึ่งพัน ผมจะแจกรูบิก อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ